เนาะ
เบิ่ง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 มา ไปเดี๋ยวไอ้พาไปอาบน้ำซะไป
อยู่กันแล้วหยอกกันให้ว่าอยู่
เบิ่งเบิ่ง ปะนี่มันสิถึงมือนี่ปะมันสิบาดมือ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเราว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดปะปะ
โอ้ย อะไรคุณทวีเนี่ย เฮ็ดอะไร
ใช่นะ เอ้ย
ตายแล้วเครื่องไป เอาเครื่องอาบน้ำไป
เอา ปลาแดกลงก่อนน่ะ คุณพูดปลาแดก ปลาแดกตำแซ่บบ่ว่าปลาแดกตำนี่
บ่แซ่บปลาแดกตำนะ
แม่นบ่ เจ้าเคยแล้วบ่
เฮ็ดเอง
เอาน้ำตาลมานำน้อง เฮ้ย อย่าหยอกกัน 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 อย่าหยอกกันนะเฮ้ย
อ้ายแพงน้องอ้ายนะ หยอกน้อง
คอหักเลย
พอ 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 เผ็ด เผ็ด เผ็ด
ต้องหยอกซื้อ
ครับ มีปลาแดก ปลาแดกใช่
เจ้าไว้ เจ้าไว้ ให้
ฮะ
ให้
ให้แล้ว
ยังอ้ายอยู่
โอ้ยเนาะ
เบิ่ง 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 ไป เดี๋ยวไอ้พาไปอาบน้ำซะไป
อยู่กันแล้วหยอกกันให้ว่าอยู่
เบิ่ง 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 ปะนี่มันสิถึงมือนี่ ปะมันสิบาดมือ
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เราว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ปะปะ
โอ้ย อะไรคุณทวีเนี่ย เฮ็ดอะไร อ้ายซูนซื่อๆ ติ
เพราะว่านี่ก็หยอกกันนี่ว่า วานนี่ก็
หยอกกัน
โอ้ย ไป ไป ไปอาบน้ำไป
ไป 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 ไป
น้ำลายเหยื่อแล้วนะ หยอกกันให้แล้ว
ไป ไป พาไปอาบน้ำไป
เอาจับดีๆ จับขึ้นดีๆ ใช่นะ เอ้ย
ไปเอาเครื่องไป เอาเครื่องอาบน้ำไป
ไป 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 ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ย
ปลาแดกตัว
เด็กตัวแข็งเลย
เอาใส่ เอาใส่ดู
เอาใส่แหละ
เอาใส่อีก ใส่เบิดน่ะ
ใส่เอาเกลือไว้ เอาดีๆ ไว้ ดีๆ ดีๆ
โอเค
ใส่เอาเกลือนี่
อย่าหยอกกันแม่
เขาหยอกให้ข่อยหนึ่งไง
ข่อยกะหยอกน้องแฮง ใส่ได้ถึงนวลน่ะ โอ้โห
ไป
พอให้ยังนะ
ไปมันเลยบอกมันยัง มันเลยบอก
บ่ ใส่หน่อยนึง โอเคพอ กินนวดเก่งดีนี่ น้ำตาลใช่ไหม
ไปแล้ว
ให้ พอ สั่งหวาน โอเค เนื้อบ่กินบ่คามนี่ มา กินเตียงบ่ ไป
ชิมมาแล้ว
บ่ซีมารถ
ชิมมันก่อนมันบ่แซ่บมันก็บ่กิน
คามมัน
เค็ม
ฮะ
เค็ม
เข้มใช้น้ำตาล
จะชิมมันก่อน
บ่น้ำตาลดิน้ำชิม
หึบ่เค็มปานใดไป
เอา เยี่ยมบ่ล่ะนะ เป็นไง
หวาน
เข้มหรือหวานเนี่ย
หวาน
เฮ้ยแจ่ว วีบ่ แซ่บบ่ครับ
ชิมมันก่อน
อ๋อเจ็บหัวเนาะ
ไหวบ่ เมื่อบ่
บ่ ได้อยู่
ส่วนเมื่อเลยเหรอ มาเวลาไปเลย
ยังเมื่อยอีกเลย
<laughs> ได้โอกาสเด้ วันนี้บ่ได้มาบ่
มา
หึ
มา
ใช่นั่งกับเจียวกว่าน่ะ
ไป ตานี่
ปลาเด็กตำน้ำแซ่บอยู่บ่พี่นิว
แซ่บอยู่นะ
แซ่บอยู่เนาะเป็นไง
ขุ่นเลยบัด
พอแล้วแกส่งแกเสือจากเมื่อแล้วนี่
ได้เรื่อง เงินเรื่องคำบ่ได้ก่อน
เรื่องข้ามไกลดีเพื่อนแล้วเราบ่ยากหรอกพอแล้วนะ
โอ้ยคำเลยเอาไปใช้
เดี๋ยวยุ่งกันก่อนเนาะ
อาบน้ำอาบในทาแป้งแต่งโตก่อน้
โอ
เอาไปใช้เมียก็ได้เลยบ่ได้เมียยังล่ะ
เออ
ได้เป็นมาน้ำอีกเมียก็เผาอีกโอ้ยยุ่ม
เออ มาโหยมันยุ่มอยู่ มาบุญทวีมา จะหยอกกันแม่ หยอกกันแล้วก็ให้ เว่านะ
นั่งเบื้องนั่นนั่งเบื้องนี้
ได้มานี่เดี๋ยวกัด ป้าชุมเจ้าบัน
ช่องเขาเลย มานั่งดิกินนั่งดีๆไหม
เห็นไหมพออย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเอาไกลนะกลางคืนน่ะเหี่ยวที่นี้
อ่า เอาบนเหี่ยวแล้วบ่
เออ
นั่งคัตตมาดได้ไหมนี่นั่งซะแล้ว พี่ยามาหาพี่ ใหญ่เลย เนาะ
ก็บ่แซ่บแล้วมันแก่
มันแก่เลยเนาะ
มาขามเด้อ ต้องขาม เพิ่มมา
อืม มันแก่
คอมันจนขาดเลย
มันกินจำมันยำจานเลย
ขามขมือนะพี่น้องเลยอยู่กับบ่าวยาวเลย เออพี่เลี้ยงอาบน้ำบ่นะ
ยอมหับแล้วอยู่บ่
เออแล้วเนาะเห็นเพิ่นแตกมื่นอยู่อาบน้ำซื้อกันปะ
เนาะ
มาไปอยู่เดี๋ยว มาน้องมา
ทีม
มาขาม
จบอีกแล้ว
โย่ มาก็
มาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เห็นพี่น้องอยากน้ำอีกก่อน
ทำก็มาเกลือเลยเนาะ
โย่
ไป
นับกันนับกันโอเค
ตอนนี้มันใหญ่พวกเลย
เอาเบิ่งตัวเองเนาะ จักโลจ้ะ
31
ว้าว
ว่าได้หลุดจากลงคลองเช้านี่ครับ
มันเบาบ่
50ปลาย
มันเบาแห้งบ่
อืม
จากโลกเลยได้ผมถ่ายขี่มาผมลมพัด
เวงแล้วเงินเดือนออกกันออกรถใหม่เลย
เงินเดือนกับจะหมดค่าน้ำมันรถ
รถจักรบ่
ฮะ
11จะได้จ้ะขายแล้ว
น้องขี่เป็นเฮียน คนขี่เวฟผมเป็น
เอา ขี่พีเอ็กบางใหญ่เป็นบ่
เอ้า
ขี่เวฟเป็น
เท่เด้
มันเท่ เวฟมันบ่เท่เลยว่าบ่เป็นดิ
มันบ่มีเลขเด้
เท่เหรอ มาทำงานนี่ขี่เว็บมาเหรอ
เว็บแม่ขี่ฮะ
ไปหาผู้สาวน่ะสังคีเท่ๆไปนะ
แม่นดอกหมดเพิ่นดอก
โอ้งานอาบน้ำเป็นกันดีแท้เนาะ คักอีหลีเจ้านี่เนาะ เอาชมเชยชมเชย เฮ็ดนำบ่ได้ข้อย
บาดแต่หำมันเด้
<laughs> บ่แม่นหยังดอกตัวเองก็ยังบ่ได้อาบคือกันนะจิ
<laughs> ด่าให้หมู่ติไปท่วงแต่หมู่
เออ
ใช่ ยางหมาใหญ่
ช่วงเลย
เซาไข้เลย เพราะว่าอ้ายก็เป็นอ้ายก็มีอาการคือกันน้อง
เศร้า เซาวินๆนะ
เพราะว่ามื้อเช้าตื่นมามื้อเช้านี่เจ็บหัวตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นี่ ไม่เกณฑ์บ่ไม่เกณฑ์นะเพราะว่าเรา
ไม่เกณฑ์ เจ็บอยู่งอนนี่
เป็นนำอากาศหนาวคือมื้อนั้นได้เฮาก็
นอนน้อย พี่น้องเอ้ยนอนดึกนะ
ป๊ามื้อนี้กินมะขามมาสองหน่วยล่ะ
พระเจ้า นอนจักโมงแต่ละมื้อ
เฮานี่ สูงสุด11คันว่าเมื่อบ่เมื่อแต่เวียกดึกได้ เวียกดึกก็ 11 12บ่เกิน12
อืม เพราะว่าเห็นเจ้าตื่นแต่เช้าได้คือสินอนไวอยู่
บ่ได้ เอาไปนอนไวอะ
ได้อยู่
1โมง คืนนี้2โมง
ตื่นแต่เช้าคือเก่า ใช้สุขภาพไปซะ
นะ
ดีเบิ่งแล้ว มันเป็นนำเฮาลืมเด้
อ้ายนอน 2โมง
แกส่งออกน้ำได้ใช่ปะ
นอน 2โมงตื่น11โมง
ไอ้ผ้าแกส่งออกน้ำตี้แกเสืออะไรก็ได้
ตื่นอีนั่นมันก็ตื่นแต่7โมงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเราสิลุกอีหลีนะ
แต่ว่านอนต่อเนาะ
แม่นเพราะว่า
คันเรานอนต่อเลยยาวได้
ลูกไปเข้าโรงเรียนซี้เดะ แม่นไปส่งเข้าโรงเรียนหยังก็ได้เมื่อแล้ว
คันนอนต่อแล้วอยากยาว
โย เคยเดะ
เออ
ตื่น อ้าวเอิ้นหาบ่นิวเลย
ไอหลีกะเต็ก4โมงแล้วน่ะแต่ละมื้อน่ะ
4-5โมง
นอนหาได้
แม่น
บ่เฮ็ดหยังได้
หยอกเมียกับลูกกันนะล่ะ
นอนบ่หลับ เราว่ะ
เคยเดะ
เคยอะ ตอนอยู่ไทยเราขายเครื่องก็เลิกเนาะ
แม่น เลิกกับบ่เตียงอีกยังอะเฮ้ย
อ้าว ผ
คือได้ยินเสียงเล็กขูดทางเนาะ
อยากจางอ่ะ เจ้าบุญทวีว่าเข้ม
จาง
พอไปแดกต่ำเด้
แม่น เริ่มนัวๆคือปลาแดกตุกอะนะแซ่บ
เอาก็เอาใส่ในวันนี้
ใส่อยู่ อ้ายก็เพิ่มแป้งนัวใส่ยังบ่เค็มเบิดเลยเด้แป้งนัวเจ้า
เพราะว่า เพราะอย่างกะ ไปแดกตรงเข้มแบบถึงสมแซ่บไหมแต่ต่ำบ่แซ่บ
แม่น
ฮัลโหล ข่อยบ่กล้าเอาข่อย
ฮะ
เพื่อมันเดือง
อืม
มันติดแรงน้องอัน
เออเฮาก็หาไล่คลิปน่ะบ่เห็นคลิปอาบน้ำว่ะ สงสัยลบออกเอง
คลิปบ่
เห็นปะ
บ่เห็นบ่
<laughs> คลิปหมื่นปลายนะ <laughs> เพิ่นเลื่อนเบิ่งก็ได้เอ้า
เพราะว่า ต้องถ่ายภาพ ยังปิดคอมเมนต์อยู่เลยยังย่านอยู่เลย
แม่น
เพราะว่าช่องไม่เราบ่ย่านเนาะบ่เป็นหยัง เพราะเราได้เปิดสั่งได้เลย
เจ้าบ่เห็นบ่คลิปเจ้าก็
ไม่รู้
อืม
อืมคลิปเพิ่นบ่เห็น
ช่วงอาบน้ำให้จนตอนนี้เทื่อแรกเลย
น่ะ
ปิว
ย่าน
บ่
หาเงาถ่ายภาพ
บ่ฮู้ซ้ำว่าอันบิวมื้อใดบิวตอนใด
เพราะว่ายังน้อยอยู่เด้
อืม
ยังน้อยอยู่คิดแต่ว่า น้องเพิ่นไปขึ้นมะขามไทยชื่อยังแดงนะพี่น้อง
อันนี้จะถ่ายบ่บุญทวีขึ้น
บ่หมู่ว่าแดงเขาก็บ่กล้ากันนะ
ผู้ใหญ่ผู้น้อยก็บ่อยากถ่ายเด้เนาะ
พอแล้วขามนี่ เป็นอันนี้น้องเฮ้ยบัดนี้
ทุกเบิดเลย
<laughs> มันดิบเลยอยากสุกติ
แต่รักษาผ้านี่ บางเทื่อก็ปิดคอมเมนต์
แม่น
คอมเมนต์
แล้วเกี่ยวบ่คันคลิปเขาปิดคอมเมนต์
เปลี่ยนเกี่ยว
มันใช่ผ้าเล็กน้อยอ่ะ
มันอยากมีเด็กน้อยแล้วมันอยากปิด
ยังว่าไง สายผ้ายังแบบ
ยังน้อยอยู่บ่
เยาวชนอยู่นะ
เยาวชนอยู่
แม่ผู้หญิงน่ะเจอเลย เด็กน้อยผู้หญิงแก้เสื้อ
นี่คืออาบน้ำเลยสิ
อ๋อ
คือช่องมายาวนี่ บ่กล้าได้พี่น้องว่ามันผ่านกฎไปเลย คือช่องน้องเพิ่นได้อยู่มัน
ว่าไงคันช่องยังบ่ผ่านช่องตั้งใหม่นี่ได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
เฮาก็บ่ฮู้ได้จังอาบ <laughs> เกิดฮอดบ่เป็นหยัง
พุ่ นแล้วบัด บ่ก็เสี่ยงเอานี่แหละเฮากับ แต่ว่า
บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้
ถ้า อาบบ่แก้เสื้อน่ะได้อยู่แก้เสื้อนี่อย่างอันตราย
น้ำอะไรวะ
นี่นั่นจ้ะ
เจ็ด
นี่วะ
ถ้าแก้เสื้อน่ะอาบน้ำได้
อ่าอืม
อันนี้แหละครับมันสีแดงก็ทำเดืองถ้าเดืองบัดเฮาสั่งได้อะไรพุ่น
โดยแบบคลิปเฮากี้นี่หาติ
แม่
เพิ่นให้เจ้าเบิ่งเนาะ
แม่นั่นมันกลับมาเดืองคือเจ้าสิ แต่เอามาคามไหมครับในโต๊ะน่ะ
ยังอีกบ่
ยังแล้ว
ยังอยู่
เกลือพร้อมเด้อ โอ้ขามสุกไว้ เกลือมา
เอาเลยเอามาหมดเลยบ่
อืม
ปิดจ็อบบ้านน้องสายฟ้า
โอ้ เป็นไงบ่
คอยเบิ่งผลบ่มีวิชา
พ่อสั่งต้องเมือวันนี้
เมื่อ
เออกลับลืม
นี่แหละผมเนาะ เอาเดี๋ยวมันดู
เอาไปไหนเนาะ
เราคนได้
พ่อสั่งต้องกลับวันนี้
เกลือไหม เกลือนั่น เกลือ เกลือ
คือมึงไปซื้อรถถีบกูว่าเจ็บท้อง
ยังไง
จักว่าจื้อจักคนว่าได้ จื้อแต่คนว่ากับผู้ใหญ่ ลาวคนไทยอยู่กันนี่แหละ
ไม่ใช่ว่าจันนะบอกว่า
<laughs>
มาจันนะบอกว่าเลยเราไทยปลดเล่า
แล้วบนไทยเนาะ
แม่น
มันม่วนนะ
โอ้หวานเฮจะมาดูกันว่าพี่ดำหวานเฮจะผึ่งไหม
<laughs>
โอ้เปิดมือมันเนาะ ไปนั่งคุณ
เขาอิ่มเลย
บอ
นั่งนำกันเลย
นั่งก่อน ง่ายจะถามเลย เห็น
สืบสวนนี่แหละบ่
เดี๋ยวถามมานั่งใกล้ๆดิ ว้าย ยืมละเบากา ว่าวคือซื้อนั่นซื้อนี่ไม่กินอยู่ ที่นี่ก็หยอกน้อง
คือว่าบ่ได้อดอยากอยู่
หยอกน้องจนไห้ที่นี่ก็โอ้ย
ให้อีกแล้ว โอ้ยบางนอนนี่บ่
แม่น
<laughs> หยอกนี่ได้นะ
ฮะ จักไปหยอกกันได้ได หมอหนึ่งบัด ใจน้อยแน่
ตอนที่หนึ่งเขาอยากมาเตะเอาก่อนเขาก็เตะขึ้น
แล้วหยอกกันเลยตัว
เตะไปเตะมาหายเอง
เป็นไอ้นะ อ่ะ
น้องเตะกะยาเด้อ
โอ้
<laughs>
ยอมแม่เรากินเลย
แสดงว่าเคยแน่ แสดงก็เคยแน่เนาะโอ้นี่
เฮาบ่ฮู้ว่าบ่มีน้องเฮานะ
แสดงว่าโดนด้วยได้เนาะ
เฮาน่ะเลื่อยดอกเฮ็ดใส่เอื้อยแล้วเอื้อยตีแล้วก็เหยียบเมียน่ะ เลื่อยอยู่
ไอ้น่ะเคยแต่ตีไอ้
อืม
บ่เคยตีน้อง บ่กับว่าบุญนี่กี้นี่ว่า แล่นใส่กันนี่ เราแล่น
ตำกันง่ายเง้อบ่ละติ
โอ้ เพิ่นแล่นตะกี้พูดเตงน้อยเพิ่น ซำนี้แหละบุญทวีกับสายผ้าที่แหละ ไอ้กับบุญน่ะห่างกันได้4 ปีพู้
เออ
เพิ่นแล่นพึ่งตึงตึงว่าว่าสิใส่ไอ้แล้ว ไอ้จักกำพลอยใส่ได้ตีตาแข้งเรียบร้อยวะ
ตีหน้าแข้งแล้วบ่
เกลือ
ยังบ่เข้มอยู่บ่
ยังชิมนู้นล่ะ
นี่
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
จำเขียวๆนี่กินแซ่บเนาะ
ใส่แล้วใส่แล้วมัน
พอ
มาแล้วพลอยสมเด้อ
ว่าถึงเมื่อแล้วแต่โตน่ะ
เราบ่มือหรอกมันไปใช่เด้อ
อืมเราบ่ได้เงินเราบ่เมื่อดอก
วันนี้ว่าเราสิเมื่อเลยเนาะ
อ้าวเห็นเนาะแกส่งแกเสือสิ ให้ปักหล่อหนึ่ง
เราบ่เผาหรอก แต่ในมือเรายังบ่เผาบ่เผาอย่างนี้
<laughs>
คือว่าบ่นิวซื้อนั้นซื้อนี่มาให้กินอยู่แม่นติ
แม่
สลองบ่ จองเงินใหม่บ่
สองเฮือนใหม่น้องสายฟ้า
อันนิวอันนิว
โดย
บัดที่เพิ่นหยอกหมู่น่ะเจ็บเจ็บก็บ่หมู่บ่เป็นหยังได้บัดที่หมู่เฮ็ดข่อยให้
ก็โต เป็นอ้ายเนาะ
โอ้และที่เจ็บนะ
เฮ็ดได้โตกับชนะอยู่นะน้องอะ
โอ้
คือผัวกับเมียได้ครับ
เจ้า
โอ้เมื่อกี้
มีน้องจักคนนั่นวังว่าไทย
หึ
มีน้องจักคน
เอาหมอสอง น้องชายกับน้องสาว
น้องจักปีละ
14น้องชาย
โอ้สูสีเนาะ
น้องสาวเด้
โดยน้องสาว10 11
ยังยัง
จองเด้อ จองซื่อ
อืม
สามบ่
เอาแล้ว
สามคน
โดยลูกสามคน
ๆลูกเจ้าบ่
ลูกแม่
แหม
เจ้าได้น้อง ไอ้น้องจะมีจักคน
เอานี้
นั่น
เอ้ยสอง
เอื้อยสองคน
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
แต่ว่าบ่มีน้องกินนี่
เอาครับมีน้อง
เด้น้องนี่
เออ
อ้าวจะถามเฮาว่า เจ้าได้น้องน้องหนึ่งเฮาก็
ถามคนบ่ทั้งหมดอ่ะถามเหมือนกันอยู่
โดย แม่น แต่เฮาใช้ลาเฮาน่ะ เพิ่นใช้กก
แล้วค่อยก็
พอแล้วเนาะ
ใส่หลายกันใส่กก ใส่หลายนั่น
พ่อแม่แพง
เออฝากเบิดเท่านั้นแหละ ข้อยก็ว่าข่อยผู้หนึ่งอยู่เรื่องพ่อแม่แพง
เนาะ
แต่น้อยตามใจนะ
เฮาก็ว่าชายกกเฮาก็คือว่าพ่อแม่แพงอยู่เด้ <laughs> อยากได้หยังก็ซื้อให้ซื้อให้
บ่แม่นดอก บ่แม่นดอกเราบ่ได้แพง แพงแต่ใช้หลาเนาะ
อยากได้หยังก็บ่เคยขัด
แพง เพิ่นก็แพงเบิดนั่นแหละ ลูกนะแต่ว่า ส่วนมากน่ะสิไปทางหล้าพู้นได้หลายกว่า
โดย
แม่น
ตามหลักอะนะ
แม่นอยู่
มาเด้อมาเด้อ ถามเด้อ้
โอ โดยตาแซ่บแท้นี่
สวัสดีเด้อ
สบายดีเด้อ
มามา เด้อเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยโดยโดยไปตาแซ่บแท้นี่
ตาแซ่บ <laughs> คำนี้
แล้วอาบน้ำน่ะ
มะขามแซ่บ
แม่ล่ะผมกำลังสิเปลี่ยนเสื้อ
โอ้
มามามา
ไป
ลองมึงดูหาบาทหนึ่ง
ลองบ่เอามา
ฮะกินให้เบิ่งดู
เจ้าได้สะไอ้น้องมีจักคนไอ้น้องมีจักคน
เอาเลยเอาเลย เฮาบ่โหลายได้เฮาได้
เอาเลย
หลายคนเลย
ไอ้น้องพ่อแม่นี่แหม
โอ้ฮะ
ไอ้น้อง
จะไม่ตุ
ไอ้น้องเจ้าในเฮือนนี่
จะได้
หกคนผู้ใด
เออ
โอ้หลายได้เฮา
เออหกคนก็บ่หลายดอก
บ่หลายบ่เจ้าจะคนได้
เครื่องโล
หกคือกัน
เออ
เครื่องโลบ่ได้แล้ว
ครึ่งโล
อืม
เบานิวเด้สาม
โดย
สาม
เบานี่เด้เบาวัดไซเด้
สาม
เจ้าเด้ซะสอง
โอ้แปดหูยักษ์
สี่บ่
สี่
บ่แท้บ่แท้ เขาอยู่ไสแน่นี่
ไข่ทอง
โอ้มีเอื้อยเอื้อยไล่อยู่ไทย
นอก
น้องสองคนอยู่ไทยเนาะ
ใส่ใส่กกใส่กกเด้อ
โอ้ไซโกกว่านี่
สื่อซ่องก็คือข่อยเราแล้ว
แม่นบ่ ใส่กกเนาะ
ช่องเจ้าน่ะ
โอ้
เหนื่อยมั้งช่อง
มักอลีเนาะเจ้าเนาะบ่าวยาวเนาะ
ฮะ
มักอลีว่ามักขามนี่
มักเออคือบักไอ้นี่บอกอีนี่วะ
จั กบ่จักบ่ยาวจักน้องนิ้ว
เราได้ยินตั้งแต่เมื่อวานแล้วคามนี่นะ
เบิดหลายหมากเลยนี่ก็
แซ่บอลีได้พ่อพี่น้องเอ้ยเรา
บ่ยาว
นี่
เฮ็ด
บ่ยาวเมื่อวานที่ว่าบอกว่ามาบักคามยังบัก
ทำใหญ่ๆเลย
ค
คามั
กๆๆนั่น
อืม
บอกเฮาแต่จักโมงวะตั้งแต่เฮามาแต่7 โมง
เอ้า วันนี้เราบ่ได้กินบ่
จนฮอด6 โมง
บ้านนี่ใช้เฮาบ่มา
เออ
เออ
<laughs> วันก่อนบ่ได้มา
เออ
อ้าวแต่บอกเฮา
บอกตอนไหนน่ะ
จักแล้วบ่ยาวบอกเพิ่นตอนนั้นเฮาบ่ฮู้แล้ว
สายผ้าบ่บอก
โดยสภาบอกได้
สายผ้าบอกเพิ่น
อืม
อืม
ย่างมาแป๊บหมักขามว่ะ
บ่ยาวบอกไปเอามะขามมาเวียนให้ลาว
อืม
ทำก็บ่ได้ไปเลย
เฮาก็บ่ได้ไปเลย
ไปหรอกเจ้าน่ะทำบ่คุ้มเบาเลยนะยังกะ
แล้วก็
<laughs>
อันเฮา
ไปแต่มา
โอเคว่าเจ้าสิบ่มา
เจ้าไปบ่บอกหะไปแต่หาบักต่อ
อืม
ต่อที่
เออ
เพื่อนก็แล้วแหละบื้อไปห้ามต่อ
มื้ออื่นนายบ่มาหาเลยได้มื้ออื่นนะไผก็บ่มาเลยได้แล้วแหละ
ยังบ่ได้แล้ว
เฮ้ยแฮงดีใจ
<laughs>
แม่นบ่ดีใจบ่ส่งให้บ่มาหา
อืม
ฮะ อยากให้มาอยู่บ่
บ่แม่นดอกื
อ ม
ไอ้แม่งไปปะ
เอออ้ายมาเพิ่นบ่อยู่เรือนเนาะ
อืม
อืม
เป็นแนวใด โอ้มาอีก
อืมเสียง <laughs> เสียงมาแต่ก่อนโตบ่น่ะ
อาแม่หมอนี่
ไปเจ้าไปอาบน้ำไป
อาแม่โมเมนต์ อาบจับน้ำบุญที่อาบน้ำยังมีเพชรอ่ะ
เออ
บ่
เต็มได้ห่า
เอามีได้เฮาเด้
หมื่นได้น่ะ
มีบ่
มี
20,000 บาทนี้
บุญทวีอาบน้ำ
เห็นบ่
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
กลับแล้วอ่ะ
จับเมียสร้างนี่พอสร้างนี่อาบน้ำนี่
<laughs> แก้เสือแล้วบ่
เอาแบบแปลกๆดิ
แก้เสือแล้วบ่
โอ้
บ่
กะต่อไปแล้วก็บ่สร้าง
บ่แก้ก็ได้
บ่สร้างแล้วก็บ่นิ้วนี่
แค่เสือมีแต่พอสร้างเห็นได้
เนาะ AI ก็โหดเลยเนาะแบบว่าฮู้นะว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ
มีเด้ มีอยู่ที่พอแบบ
โอ้มาแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
มีอยู่ที่จับบ่ได้นะ
ยังไงน่ะ
กินน้ำมะขาม
ผมสั่นบ่
กินมะขามบ่เบิ่งมาพี่ก่อนดูรออยู่บ่
ห้ามบ่ ไปไปไป
มาพี่ก่อนไว้
รอบ่
ไปหาบ่าวกันไป
โอ
ไป
้
หอมแก้มมึงดูฮะหอมแล้ว
เบิ่งให้บุญทวีหอมแก้มดู
หอมแก้มอีกแล้ว
อาบน้ำแล้วนะ
หาสิ
โอ้
มี
พิษกันหาสิพิษกันมากกี่ดิ
อาบน้ำเลยได้นะ
เออ
เบิ่งดูเบิ่งดู
อือ
เบิ่ง
อืม
แต่ฟ้า โอ
บ่คะแนน้ว่าบอบบี้น่ะหอมอยู่บอบบี้อะผู้อื่นเลยแล้วแหละ
ย
เฮาก็คือกันแหละ
ถามพ่อแม่พี่น้องดูอาบน้ำแล้วนี่รออยู่บ่ถามเพิ่นดู
จักว่าลองเลย
อาบน้ำแล้วรออีกบ่
ฝาก ฝากกระหนวด
ถามเพิ่นดูถามเพิ่นดู โอ้
ครับตาสองอันเลย จะเป็นบาร์บี้เลย
ถามสายฟ้าบ่
กินมะขามเด้อ
แนวมาได้
อย่าเห็นนะ
เอ้า
โอ
เจ้าเด้
้
มีอยู่เด้ ลงมาข่อยก็มีแนวเว้าอยู่
เออ
เนาะ ผู้บ่าวสามสี่คนผู้อยู่นี่
เฮาโสดแท้
แม่นบ่
โสดปลอมหมดหมอนี่
ครับบ่วะ
แม่นบ่บ่นิวแม่นบ่
นะ
เกิดบอมแต่ว่าเด้อที่หักเด้อที่หัก ดีแต่บ่ขึ้นรถนะ
กินลองเบิ่งดูแซ่ป่ะ
แม่นบ่น้องนิว
บ่น่าเว้าไปหลายดอกเขา ไสบ่ได้มานำกันคือฮู้
ไผบ่มานำกัน
เจ้าบ่ได้มานำข้อย
จักมือ
อืม
สอง
สองมือหนึ่ง
อืม เจ้าคือฮู้ว่าข้อยมีผู้สาว
โอ้ย
เจ้าไปอยู่ใน
เมื่อก่อนก็มานำกันอยู่เนาะ
เจ้าไปอยู่ในผ้าห่มข้อยบ่
มื้อน่ะก็
เออโอ้คักอีหลีบ่ยาว
มื้ออยู่เฮือนน่ะก็บ้า
ขั้นสุดท้าย
บ่จะซื้อเท่าใดนี่อ้ายยาว
โอ้คือมาเฮ็ดโตคือมาแต่งตัวหล่อครับบ่
เออ
สบายดีนะพ่อเด้อ
มาพ่อแม่
สบายดีสบายดี
ขามาไหมมาแบ่งบ่
อืม
มื้อนี้แล้วเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
300,000เขาก็
แม่น
อาบน้ำอาบท่า
ทนอยู่บ่
คือมาแต่งตัวหล่อเลยบ่ว่าสิเมื่อบ้านบ่
ธรรมดา
เมื่อเด้อ
พอมันนะ
5,000 เนาะ50,000หน่วย
นี่บ่
อืม
เอ้านี่เด้ซะเอาเมื่อนำบ่นี่กะ
พอได้ใช่น้อง
เออ
50,000 มิลลิแอม
บ่แล้วเพิ่นว่าบ่กินฮอดกิน เจ้าบ่กินฮอด
เอาพ่อ
บ่ใช่เมื่อได้
แต่กินข้าวไปแซ่บ
กินข้าวละ แซ่บกว่าเก่า
ปิดคลิปแล้วซะ ปิดคลิปก่อนไหม
เจ้าเล็บปิดเองช่องเจ้าเนาะ
เฮ้ยใจฟ้าปิดให้ก็ได้
ใส่สภาพปิดให้
เอาไหม
ไปซะโอเคเนาะสวัสดีมีแฮง
แอมอยากให้ข่อยพาไป
โอ้
เอาดีๆดีๆเอา
เรียบร้อยบ่พ่อ
ฮะ
ว่าดีๆหนบมือขึ้นไว้
จบภารกิจเนาะ
เอาดีๆเอาหนุ่มก็ขึ้นไว้
หามไว้
เอา
อยู่ดีมีแห้งเด้อปะลุง
นี่จะอนามัย ยัง
เอาไว้
เรื่องน้อย พอละบอลี่มาพอละ
ดีมีแห้งเด้อป้า
โอเคโอเคเนาะ
น้องเสื้อผ้าอาบน้ำหน่อยเด้อ
ยัง เฮ็ด วางท่อวางจังของเพิ่น
โชคมาร่ำรวยเด้อ
อืม
ใจมากาวเกี่ยวเพิ่นเอามา
โอเคโอเค
เป็นแบบใดถามเพิ่นมาครับแล้ว
ขอให้ขอให้พี่น้อง
โดย โอเคใช่พี่น้องก็กินมะขามแซ่บๆน้ำ เองเนาะ โดย
อ้าวไม่คือบ่เข้าอ้าย